เป็นบุญเดือนสิบนะครับนายม่อน มางานบุญเดือนสิบได้ทำบุญหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยซื้อดอกไม้เนี่ยพ่อค้าดอกไม้นะครับประจำ อยู่ในซอยนะครับพ่อค้าดอกไม้ พาชมด้านในครับพาชมด้านใน
ขออนุญาต เจ้าของรถนะครับโตโยต้า
นี่ครับ
ทะเบียนชกเชพสำเภา 669 กรุณาขยับรถด้วยครับ
พาชมด้านใน ก็ได้ความรู้ไปช็อตหนึ่งแล้วนะครับผม
ชกเช พสำเภา
ช็อตหนึ่งแล้ว
669 กรุณาขยับรถด้วยครับขอบคุณครับ
ความรู้ได้ไปช็อตหนึ่งแล้ว ได้ขอความรู้แล้วก็เดินไปดูเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เยี่ยมมากเลยแล้วก็ไปถ่ายทำด้านโน้น
จริงๆแล้วอ่ะต้องถ่ายตอนประมาณก่อนเที่ยงนิดนึงอ่ะมีการ
ก่อนเที่ยงใช่ไหมจะมีพิธีการเนาะปีที่แล้วก็มาถ่ายอยู่แต่เดี๋ยวปีนี้จะมาคอยถ่ายชัดๆหนู
ยิงเปรตด้วยยิงเปรต แย่งกัน
ยี่หวา
แล้วมีการปีนเสาด้วยนะปีนเสาด้วย
อ๋อมีการปีนเสาเขาปีนทำไมครับ
ปีนเสา ปีนชิงรางวัลไง
ชิง
ชิงรางวัลเงินหมื่นข้างบนมันมีป๋องอยู่แล้วก็แย่งกันหมายถึงว่า
คนจะต้องแย่งกันปีนขึ้นไป
ต่อตัว ไม่ใช่ไม่ต่อตัวกันไปต่อตัวกันไปใจเวลา
อ๋ออันนี้จะให้พวกสิงโตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่มีการแย่งกันหรอกเนาะแต่คือก็เป็นทีมของเขาที่เขา
ใช่ ใช่ เขาเรียกว่าเป็นการละเล่นอย่างหนึ่ง
อ๋อเป็นการเล่นผมคิดว่าไปแย่งกันวิ่งไปแย่ง แต่ตอนแย่งนี่คือแจกก็คือเขาจะโยนแจกเหมือนกันใช่ไหม
หยิบจะ ไม่ตั้งเป็นโต๊ะแล้วหยิบกันเอง
ตั้งโต๊ะอันนั้นนะ
ใช่แล้วก็หยิบกันต่างคนต่างหยิบอ่ะ
ต่างคนต่างหยิบเลยนะ
แล้วก็แย่ง ใช่เขาเรียกยิงเปรต
แล้วคนที่เอา ของมาเนี่ยจะได้ผลดีผลเสียผลร้ายอะไรมีไหม
อ๋อไม่หมายถึงว่าที่เราไปวางไว้เพราะว่าทำบุญเรียกว่าเป็นการทำบุญให้บรรพบุรุษไปแล้วเราก็มาวางบนโต๊ะไว้
แล้วแต่คนที่ขาดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปกินไปอะไรเงี้ย้
ได เลยก็คือแย่งกันหรือว่าเป็นการทำบุญอย่าง
ได้เนาะ เป็นการทำบุญอีกอย่างนะแต่อย่าไปเอาเกินขนาดที่ตัวเอง
อ๋อไอ้นี่ก็คือใช่ก็คือหมายความว่าใครจะชอบแบบไหนก็หยิบไปก่อนหยิบไปเลยได้เลย
หยิบไปเลยนะไม่เป็นไรนะเอาไปกินเอาไปใช้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ แต่เด็กส่วนมากเด็กจะชอบตังค์ชอบเงินมันจะไม่ชอบขนมเด็กๆนะ
<laughs> เด็กเขาก็จะไปแย่ง
มันต้อง
คน
มีเงินด้วยมี
แย่งเงิน เขาไม่ใช่แย่ง ก็จะแย่งเงินโอเคเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเที่ยงเนาะต้องรอดูเดี๋ยวจะเดินไปดูด้านนู้นดูครับ
โอเคใช่ใช่
นี่ครับมีโอ้โหมีขายดีมากเลยครับมีขายดีมากเลยมี ครับ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ขายดีมากเลยครับ
นะครับพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีทำบุญศาสตร์เดือน10ประจำปี 2563 นะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็ใกล้เวลาอันเป็นพิธีแล้วนะครับอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน9รูปนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ร่วงรับหลังจากนั้นก็จะเป็นการบังสุกุลเพื่อส่งบุญส่งกุศลให้กับตายายของเราบรรพบุรุษของเราครับ นะและในการที่มีการบังสุกุลนั้นในสำรับนะครับที่เราเรียกว่าหมับนะที่เป็นสิ่งของอาหารขาวหวานอาหารหวานคาวนะครับนะสิ่งที่เราตั้งใจร่วมที่จะส่งบุญให้กับปู่ย่าตายายนะผีบรรพบุรุษผีเปรตนะครับผีไม่มีญาตินะจะได้มารับเอาหมับนี้นะครับไปนะครับเพื่อนำกลับสู่ภพภูมิเดิมนะครับก็เป็นความเชื่อของพี่น้องสาธุชนโดยเฉพาะในภาคใต้นะครับนะที่เมื่อถึงวันแรม15ค่ำเดือน10นะครับมีความเชื่อกันว่านะครับดวงวิญญาณทุกดวงนั้นจะต้องกลับสู่ภพภูมิเดิมนะครับนะฉะนั้นก็จึงมีการจัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศบุญกุศลให้เป็นครั้งสุดท้ายในปีเพื่อให้ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับนั้นได้นำบุญกุศลนี้กลับไปสู่ภพภูมิเดิมของท่านนะครับฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้มาเขียนนะครับชื่อเพื่อประกอบพิธีบังสุกุลเรียนเชิญนะครับนะท่านที่ยังไม่ได้นะเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับเพื่อจะประกอบพิธีนะครับตอนนี้ยังไม่เริ่มรำนะจ๊ะนางรำจากกิจกรรมส่งเสริมสืบสานประเพณีสารทเดือน10ที่วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้เป็นประจำทุกปีนะครับและปีนี้
วันนี้ก็แวะมาทำบุญกันนะครับเจนุ เจนุ
2563 ก็เป็นอีกคำรบหนึ่งนะครับเป็นอีกวาระหนึ่งที่ได้เชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งชาวใต้นะครับและในภาคอื่นๆนะครับให้ได้มีโอกาสมาร่วมประกอบพิธีบุญที่สำคัญ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้นั้นทราบดีประวัติความเป็นมาของประเพณีสารทเดือน10นะครับเขาบอกว่าในช่วงของวันแรม1ค่ำเดือน10จะเป็นวันที่ผู้มีอำนาจในภพภูมิต่างๆอนุญาตนะครับปล่อยให้ดวงวิญญาณนะครับทุกดวงลงกลับสู่โลกมนุษย์นะเพื่อกลับมาให้ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้นะครับและจากวันแรม1ค่ำเดือน10จนมาถึงแรม15ค่ำเดือน10นะเวลา15วันนี้นะดวงวิญญาณต่างๆเหล่านี้ก็จะเดินทางไปรับบุญกุศลที่ลูกหลานที่อยู่กระจายไปในทั่วๆประเทศนะได้ทำบุญก็รับบุญกุศลนี้และในวันนี้ครับซึ่งตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน10จะเป็นวันที่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษดวงวิญญาณทุกดวงจะเป็นดวงวิญญาณที่ นะครับมีญาติไม่มีญาติก็จะต้องกลับสู่ภพภูมิเดิมของแต่ละคนแต่ละตนรวมถึงเปรตต่างๆด้วยก็จึงมีการประกอบพิธีส่งตายายในวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากคุณมนูนทองนุ่มนะครับนะประธานคณะกรรมการจัดงานประธานชุมชนวัดลุ่มนะครับซึ่งเป็นคนหนุ่มเป็นคนใต้นะครับที่มุ่งมั่นตั้งใจสืบสานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบที่วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้นะครับฉะนั้นขออนุญาตบอกกำหนดการสักเล็กน้อยครับเมื่อได้เวลาอันเป็นพิธีนะครับจะได้กล่าวอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน9รูปขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ในบริเวณศาลา5นะครับหลังจากนั้นจะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปนะครับถวายจตุปัจจัยไทยธรรมหลังจากนั้นก็จะประกอบพิธีบังสุกุลนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับปู่ย่าตายายของเราที่เราได้เขียนชื่อนะครับเอาไว้นะครับนะที่เราได้เขียนชื่อใส่ในขันเอาไว้เราจะนำมารวมกันเพื่อประกอบพิธีบังสุกุลโดยพร้อมเพรียงกันสำหรับท่านใดที่มีรูปนะครับมีอัฐินะครับนำมาด้วยก็เรียนเชิญนะครับนำมาตั้งไว้ในบริเวณศาลา5นะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมสถานที่ให้ตั้งอัฐินะครับตั้งรูปเอาไว้ในบริเวณศาลา5เพื่อประกอบพิธีบังสุกุลครับและเมื่อนะครับเราประกอบพิธีบังสุกุลแล้วนะครับเราจะเริ่มนะครับพิธีชิงเปรตนะครับโดยในลำดับแรกนั้นเราจะมีการนะครับถวายรำมโนรานะครับจำนวน2ชุดนะครับแก่ปู่ย่าตายายถวายแก่ไอ้ไข่วัดเจดีย์ซึ่งปีนี้นะครับได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลา5แห่งนี้เพื่อให้พี่น้องสาธุชนได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาภหลายๆท่านเดินทางไปยังวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปที่อำเภอสิชลนะก็มุ่งหวังจะไปกราบไปสักการะนะครับไอ้ไข่นะศิษย์วัดเจดีย์ที่เขาเรียกว่ากุมารเทพองค์นี้ดังนั้นวันนี้ครับเป็นโอกาสดีแล้วที่
เนาะ เนาะ มีการมาลงชื่อบางสกุล
คณะกรรมการจัดงานได้อัญเชิญนะครับรูปหล่อไอ้ไข่มาตั้งประดิษฐานที่นี่นะตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะครับนะก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาบูชาสักการะเป็นจำนวนมาก การจัดงานศาสตร์เดือนสิบนะครับในแต่ละปีนั้นนะครับก็มีปัญหาอุปสรรคต่างกันปีนี้นะครับเราจัดงานสืบสานประเพณีศาสตร์เดือนสิบก็มีข้อขัดข้องบางประการเพราะหนึ่งยังอยู่ในช่วงของการนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับสองสถานที่แห่งนี้หรือวัดเกาะสุวรรณารามของเรานั้นเพิ่งสูญเสียนะครับเสาหลักนะครับนั่นก็คือท่านอดีตเจ้าอาวาสนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตมงคลวัฒน์ท่านได้มรณภาพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับฉะนั้นการจะจัดงานรื่นเริงใดๆก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็ได้รับความกรุณาจากรักษาการเจ้าอาวาสนะครับท่านได้กรุณาเมตตาให้คณะกรรมการจัดงานนั้นได้ใช้2วันนะครับก็คือวันที่ 16 และวันที่ 17 นะครับกันยายนพุทธศักราช 2563 ครับนะโดยต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์นะครับรัตนาภรณ์นะครับท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามที่ได้กรุณาอนุญาตให้พวกเราได้มาใช้สถานที่ในวันนี้และที่สำคัญครับในการจัดงานนะจำเป็นจะต้องใช้นะครับเงินทุนในการจัดงานนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพและผู้ใจบุญนะครับที่ มีจิตใจ ที่จะร่วมสืบสานประเพณีนี้ตามนะครับป้ายขอบคุณในแต่ละป้ายต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยความเคารพครับนะเช่นนะคุณแจ็คจักรรัตน์กาใสผู้บริหารร้านสมเป็ดพะโล้นะครับคุณ บอสนับสนุนมา 10,000 บาทนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะผู้ช่วยสสเขตสายไหม 10,000 บาทนะครับนะคุณประเวศวันลบอาหารนะครับนะนี่พูดเองอ่านเองนะครับนะ 10,000 บาทนะครับนะบริษัทไอเฟรกจำกัดนะครับ 5,000 บาทบริษัทท็อปไฟ นะครับ 5,000 บาทนะครับนาวาอากาศเอกณรงค์ชัยคงแก้ว 5,000 บาทนะครับนี่ก็คือผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาก็จะได้มีโอกาสนะครับมาร่วมทำบุญนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราตายายปู่ย่าของเราให้ได้นำบุญนี้กลับไปสู่ภพภูมิเดิมของท่านนะครับฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยความเคารพจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพขณะนี้อยู่ในงานกับเราแล้วนะครับนะท่านได้มาร่วมงานกับเราทุกปีนะครับแต่ปีนี้อาจจะอยู่กับเราได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าที่รัฐสภานะครับยังจะต้องไปทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนครับหลังจากที่เรานะถวายรำมโนราเสร็จแล้วเราจะประกอบพิธีชิงเปรตซึ่งถือว่าเป็นวัดเมนเลยก็ได้นะครับนะเข็นตรงขึ้นไปชิดเมนเลยก็ได้นะครับนะวันนี้ บรรพบุรุษนะครับดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายของเราบรรพบุรุษนะครับรวมถึงผีไม่มีญาตินะครับจะได้รับบุญอานิสงส์กราบนมัสการนะครับพระประหลัดพงศ์นะครับนะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามวันนี้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีสงฆ์ในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับท่านเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่จอดอยู่บริเวณหน้าหลับนะครับขอให้ท่านขยับรถให้เราสักนิดนะครับนะเพื่อเราจะได้ประกอบพิธีตรงนี้อย่างสมบูรณ์นะครับภาพที่ถ่ายเก็บไว้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องชาวใต้นะครับได้มาร่วมกันประกอบบุญในวันศาสตร์เดือน10ซึ่งตรงกับวัน